เฟิร์สธนนท์นะครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์นธนดลครับรับบท
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะน้องอ่อนนะคะคุณนาที่มาวรากรทองสมเพชรนะคะ
ท็อปแท็บรัตนพลสายสุนารับบทเป็น มนค่ะ ท็อปแท็บรับบทเป็น มนนา อ่ะบันทึกภาพเลยครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันบนเวทีต่อสนุกสนานแน่นอนอ้าวให้ให้พี่บันทึกภาพกับลูกมน อ่ะให้พี่พี่ช่างภาพบันทึกภาพหน่อยลูกมน ป้องนะครับ โฟง ป้องมาจากไหนอ่ะโฟงเอาโฟงของเราอ่ะเต็มที่เอาโพสให้ให้โพสก่อนให้พี่พี่เก็บภาพ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้ค่ะ กล้องนี้ค่ะแบบ
ขอบคุณครับนี่คือน้องป้องอรรถพล
สวัสดีค่ะ ชื่อปังปอนนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นแหม่มค่ะ
เดี๋ยวไปคุยกับแหม่มบนเวทีดีกว่าเดี๋ยวแบบว่าสนุกสนานกันให้พี่ๆบันทึกภาพก่อนครับเชิญเลยครับ
อ่าไปตีหนาโม
แนะนำตัวในฐานะนักแสดงหน่อยครับ
เขินเว้ย สวัสดีค่ะ มาหมวกนะคะแสดงเป็นเพียวค่ะ
เพียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันบนเวทีว่าเพียวเป็นใครยังไงอันนี้แค่น้ำจิ้มเฉยๆอ่ะเชิญบันทึกภาพกับพี่พี่สื่อเลยครับมะม่วง จบคือเซ็กซี่แท้วันนี้
สวัสดีครับผม frankthanatsaran ครับ รับบทเป็นการ์ดครับผม
น้องแฟรงค์นะครับรับบทเป็นกัสเดี๋ยวเราไปคุยกันบนเวทีช่วงนี้ให้โชว์ความหล่อให้พี่ๆได้บันทึกภาพก่อนครับเชิญแฟรงค์เลยครับ
รับบทเป็นธนนท์
ต้องไปดูว่าพี่พีชจะสนุกสนานแค่ไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวไปคุยกันบนเวทีต่อถึงเรื่องราวช่วงนี้ให้พี่ๆได้บันทึกภาพก่อนครับนี่เป็นพีชนี่
เอาอย่างนี้เลยนะ
เราต้องมาดูกันว่าพี่พีชจากที่เล่นมาทั้งหมดหนึ่งร้อยกว่าบทบาท
เละเละ
นะฮะ วันนี้เมื่อมาเล่นแบบจริงจังในภาพยนตร์จะเป็นยังไง
น้องแฟรงค์ค่ะ เอาไปไหนวะ น้องแฟรงค์ค่ะกล้องนี้ครับ โอเคครับ
ได้ไหมฮะเรียบร้อย วันนี้ก็เลยมาร่วมงานให้แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนๆหน่อยครับ
อืม มองกล้องนี้ด้วยจ้ามองกล้องนี้ด้วยเลย
เราถ่ายไปพร้อมกันด้วยไหมทั้งเทยไทยบ้านทั้งสัปเหร่อ
คู่เลยคู่เลย
วันนี้พี่ๆสื่อและแฟนๆเยอะอยากฝากอะไรถึงสัปเหร่อสองหน่อยครับ
นะคะ ไปดูกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราเราเห็นเหมือนแบบได้ดูเหมือนเหมือน teaser อะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าดีมากๆ แล้วก็น่าสนุกมากๆค่ะ ก็ฝากติดตามสัปเหร่อสองด้วยนะคะ
นี่คือนางเอกคนสวยของเราน้องอุ้มครับเดี๋ยวเชิญบันทึกภาพเลยนะครับ สวยไหมฮะนางเอกของเราสวยไหมอีกหนึ่งตำนานนะครับกับการนำเอาความเท่าเทียมเรื่องราวของ แอล จี บี ที คิว ไปใช้ในการแข่งขันนะครับ แล้วก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้สำหรับโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนะครับ เช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารู้จักกับอีกหนึ่งภาพยนตร์คุณภาพจากจักรวาลของไทยบ้าน ต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนๆของไทยบ้านอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะต้องอยากติดตามกันเลยทีเดียวนะครับ เลยเฉพาะวันนี้กองทัพนักแสดงของเรา คุ้นหน้าบ้าง ไม่คุ้นหน้าบ้างเพราะหลายคนเป็นนักแสดงหน้าใหม่เลยนะฮะส่วนหลายคนก็ผ่านการแสดงมาประมาณหนึ่งร้อยบทบาท แต่เราก็อยากจะเห็นอีกอยู่ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะมาแบบไหน นะฮะส่วนด้านบนก็คือแต่งอีกนิดเดียวก็คือข่มนักแสดงแล้วนะฮะ เธอรู้สึกอย่างนั้นไหมมะม่วง อยากถามมากว่าใครคือนักแสดง คือพี่อาร์ตแต่งตัวอีกนิดเดียวคือเดินพรมแล้ว อ๋อ พี่อาร์ตแต่งเป็นพรม ก็โอเคก็เข้าธีม ล้อเล่นไปใส่ ฮะเอ้า ล้อเอ้าล้อเล่นลงมาหาแนวกินแล้ว หิวตี นี่คือความเป็นกันเองหิวก็กินเพราะวันนี้เรามีมีแมลงทอดเดี๋ยวมีแมลงทอดมีตำบักฮวงเออมีของกินมีใส่กรอกอีสาน นี่แหละเออทุกคนมากินเข่าวน้ำกันมือนี่แล้วก็บริเวณด้านซ้ายมือของทุกท่านถ้ามองไปเห็นไหมฮะ หลายคนบอกว่า มันคือเต้นอีหยังเนี่ยเอาอีหยังมาต่างไว้มีพากันไว้พร้อมเป็นการจำลองบรรยากาศของหลังเวทีหมอลำพ่อถามคุณพ่อวีรพงษ์หลังเวทีหมอลำประมาณนี้บ่ครับพ่อจังสี่เลยเนาะกลางเต้นแบบนี้พี่น้องแล้วก็มีพาอ้อมไว้เพื่อให้นักแสดงได้แต่งตัววันนี้เราก็ยกขึ้นมาจำลองไว้นะฮะที่สยามพารากอนแห่งนี้เพื่อให้ได้เห็นอีกหนึ่งวิถีของคนหมอลำเราว่านี่ล่ะใส่ชีวิตกันแบบนี้ล่ะพี่น้องยกขึ้นมาให้เบิ่งกันเพื่อว่าทุกท่านจะได้รับชมกันอีกด้วยนี่แค่น้ำจิ้มในวันแถลงข่าวเฉยๆนะเพราะว่ายังมีความพิเศษอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับที่รอให้ท่านได้ติดตามย้ำอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราจะได้ชมภาพยนตร์เป็นครั้งแรกพร้อมๆกันใครมีบัตรภาพยนตร์ในมือแล้วชูให้บอลดูหน่อยได้ไหมครับ ดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อยใครมีบัตรแล้วข่อยว่าให้เจ้าโชคไกลเด้มาม่วง ดูบัตร บัตรภาพยนตร์ต้องดูดีๆนะครับ เรามีฉายสองรอบ นั่นคือรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาและรอบ ยี่สิบนาฬิกา อย่าเข้าผิดรอบนะครับ รอบในเวลา สิบเก้านาฬิกาเราจะฉายที่โรงภาพยนตร์ที่ สิบ นะครับ ไหนใครได้รอบ สิบเก้านาฬิกาบ้างยกมือหน่อยได้บนเวทีเพื่อพูดคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ เสียงปรบมือต้อนรับกองทัพนักแสดงจากเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ เชิญครับ ขอต้อนรับคุณ frankthanatsaran พีทพามานา ปังปอน วุฒิกร แคปรัตนพล อาป้องอัธพล มาม่วง เชิญครับ
โอ้ยพี่คนนั้นน่ะ
ทุกคนเรากรี๊ดต้อนรับเขาในฐานะนักแสดงดังๆหน่อย สุดยอดมาก สุดยอดมาก สัตว์เลี้ยงของเธอน่ารักมาก กระเทยตีไก่ กระเทยหัวใจไก่ชน <laughs> อ่ะ เชิญเชิญ เดี๋ยวตกไฟ เออ แห่งดำโยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับกับนักแสดงของเราไปทีละท่านเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้รู้จักว่าใครรับบทเป็นอะไร เริ่มต้นที่ท่านแรก เริ่มต้นที่อาฟงก่อนเลยครับ อาฟงของเรา นะฮะ ไม่มีอีกไหม <laughs> กันเองสุดๆ เออ เอามา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนักแสดงต้องรบกวนส่งไมค์ต่อด้วย อาเชิญ โอ้โห นักแสดงของเราแน่นเวทีเลยอ่ะ สุดยอดมาก
สวัสดีครับผมฟงนะครับอ่าอรรถพลยศรุ่งเรืองนะครับก็รับบทเป็นปู้นะครับในภาพยนตร์นะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อธนากรครับ
อ๋อ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ครับผม
เอาเลย อ๋อใช่ ปู หรืออาฟงนี่แหละ
แม่ครับ
เรียกเป็นชื่อในในภาพยนตร์เลย ถามปูหน่อยในกองถ่ายในครั้งนี้ปูใช้ชีวิตยังไงบ้าง เพราะว่ามันสนุกสนานหรือมีอุปสรรคแค่ไหนในการถ่ายทำสำหรับเรา เราได้ไม่ต้องเกรงใจยืนข้างผู้กำกับ
อ่า ก็อุปสรรคก็เป็นนักแสดงใหม่นะครับก็
เออ
ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการแสดง
เป็นคนบ้านใดเนี่ย
คนชัยภูมิครับ
คนชัยภูมิเอาบอกต่อ
แม่ครับอ่ากับมีความที่แบบว่าเขาพยายามแล้วก็ขอความอ่าขอความรู้อ่าจากพี่ๆบ้างจากอ่าพี่ๆหลายๆคนที่ว่ามีประสบการณ์ก็ขอความรู้จากเขาครับเพื่อพัฒนาตัวเจ้าของใช่ครับ
อ๋อ มวนบ่ในกล่องไทยเวลาอยู่น้ำกันหลายๆคน
ก็ มีความถึงมวลถึงเครียดถึงซีเรียสครับ
อันไหนหลายก็กัน
ซีเรียสอะไร
ซีเรียสเครียดหลายกว่า
ครับ
เนาะเป็นนักสั้นเนาะ
ครับผม
เออก็ต้องรอติดตามบทบาทของปุ๊ด้วยจะเป็นยังไงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับท่านต่อไปคุณคอปแคป เออ ส่งไม่แล้ว คอปแคปให้คุณแนะนำตัวหน่อย
ครับ อ่าสวัสดีครับชื่อคอบแคปนอรัตนพลสายสนากาในในเรื่องรับบทเป็นมนเป็นกู้ภัยกู้หัวใจเก้ครับ
เออกู้ภัยกู้หัวใจเกย์ นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมกับการแสดงของเรา
ใช่ไม่เคยแสดงมาก่อน
ท้าทายไหมครับกับบทบาทที่ได้รับ ดูจะไกลตัวนะกระเทยกับอ่ากับอะไรอย่างนี้
เอ่อจริงๆรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยากจริงๆนะ
หมายถึงเป็นกระเทย
เข้าใจบอกคุณพี่ เออตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะยากอ๋อ เล่นไปเล่นมาอ๋อเออมันยากจริงเนาะเล่นหนังไม่เหมือนเล่น TikTok แบบถ่าย
เออเออ
ไม่ใช่มันมีเรื่องมีราวมันมี character
ฉันเริ่มเข้าใจผู้กำกับเข้าไปเรื่อยๆแล้วเริ่มคุยกับส่องคน
ใช ครับ ประมาณนี้คุณพี่ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะ โอเคขอบคุณมากครับท่านต่อไปปังปอน อุ้ย อย่าต่ำมือ อาเสียงกรี๊ดให้ปังปอนหน่อย รู้ยังใครฆ่าโยชิ
โยชิสวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ชื่อปังปอนนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นแหม่มตลกหมอลำประจำวงเสียงอีสานค่ะ
เล่นเป็นตลก
เล่นเป็นตลกเสียงอีสาน
ถามแน่ว่าปกติแล้วปังปอนเขาเป็นแบบอินฟลูยังมีผู้ติดตามอยู่แล้วไป cast มายังไงถึงมาแบบเล่าบรรยากาศมันไป cast ของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
อ๋อ นะคะ
เป็นครั้งแรกด้วย
ไป cast มาค่ะ ก็คือตอนแรกเราเราไม่รู้ว่าหนังไทยบ้านเขาทำหนังกระเทย
เออ
ค่ะ คือคือเรา
แล้วเธอจะไป cast เล่นอะไรเธอเธอยังไม่รู้เขาทำหนังกระเทย
ตอนนั้นน่ะสัปเหร่อดัง
อยากเล่นจับปะเลอ
อยากเป็นผีกระเทย ก็เลยไป cast สัปเหร่อสองแต่เขาบอกว่าไม่เอา
เออ
ไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งไปเล่นกับเอ่อเทยไทยบ้าน
เออ
เออ ก็เลยได้มาเล่นเทยไทยบ้านค่ะ เออ ก็เลยไม่ได้เป็นผีกระเทยนะคะ
เป็นยังไงบ้างพอได้ไปแสดงแล้วท้าทายไหมกับบทบาทที่ได้รับ
อ๋อท้าทายมาก ซึ่งบทมันจะเป็น คือหนูน่ะ
ยังไง
อันนี้เล่าได้ไหมคะผู้กำกับ
พูดกับอยู่ข้างหลัง
อ๋อผู้กำกับอยู่นี่ <laughs> แม่หนูน่ะ คือใน ไม่ spoil ในเรื่องอะหนูต้องออกฉากกับพี่แฟรงค์บ่อยมาก
ออกไปทำอะไร
เออ เล่นด้วยกันแล้วหนูน่ะเป็นแฟนคลับพี่แฟรงค์แบบว่านานมาก
เออ แล้วเธอเขินเขาไหม
เขินทุกฉากเลย
<laughs> แล้วแก้เขินยังไง
เล่น แค่ เขินโดยการที่แบบว่าโดนด่า
ใครด่า
พี่ประเดช ในฉากนะเขาบอกว่าเออเราก็เฉยๆนะคะ
<laughs>
คือวันนั้นไม่รู้ว่าไปเกิดอะไรขึ้นหนูหนูก็อยู่เดินอยู่ดีๆก็กอดพี่แฟง ผู้แบบคือวอมาด่ามึงกอดเขาทำไมเราว่าสิอ๋อ
อืม <laughs>
อ๋อมันดึกค่ะเราว่าสิ ก็เลยออกมาเป็นอะไรที่ท้าทายมากที่
ฉันเริ่มจะเห็นใจแฟรงค์แล้ว
ก็ฝากด้วยนะคะกับภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านค่ะพี่
อ๋อ ฝากไว้ด้วยนะครับกับบทบาทของปังปอนรับบทเป็น
แมม
แมมต้องไปดูบทบาทของแหม่มนะ
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับท่านต่อไปพูดถึงถูกพาดพิงไปแล้วเมื่อกี้แฟรงค์หน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เชิญนะฮะน้องแฟรงค์
เอ่อสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมแฟรงค์นะครับรับบทเป็นกัตครับ
อ่า
ครับผม เป็น
เป็นไงบ้างกับการรับบทบาทเป็นหนุ่มหมอลำ
จริงๆมันก็เป็นบทบาทใหม่สำหรับผมนะครับ เพราะว่าเราเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมอลำอะเขาทำงานกันหนักมากแบบว่า
ไปคุกคลีเลยเหรอคุณแฟรงค์
ใช่ครับผมไปอยู่กับวงเสียงอีสานประมาณ สองสาม วันนะคือวันวันแรกเราก็ไปแบบ insert ข้อมูลก่อนก็ไปกับพี่ประเดชอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีทีมงานที่แบบเป็นตากล้องเขาก็ไปด้วย โหเขาทำงานกันหนักมากฮะแบบว่าทั้งเปลี่ยนชุดคือวันวันหนึ่งเขาเปลี่ยนชุดประมาณสามสิบกว่าชุด
ครับ
เยอะมากๆครับ แล้วผมผมในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นอ่า แดนเซอร์แดนเซอร์หมอลำของวงเสียงอีสานครับ ก็ เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆครับ เพราะว่าปกติอะผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมผมก็จะเห็นแค่วงหมอลำซิ่งที่เป็นวงเล็กๆอ่าประมาณนี้เลยใช่ครับ
อ่านี่นี่เหมือนเราจำลองเวทีวันนี้เลย
ก็ ยังไม่เคยเห็นวงหมอลำที่แบบใหญ่ๆ แล้วก็แบบเล่นกันยันเช้าจนแบบเจ็ดโมงเช้า
แล้วแฟรงค์อยู่ดูถึงเช้าเลยเหรอถึงเช้าไม่เห็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คิวนี้ถ่ายเช้าบ่อยมากเลยครับ
โอ้โหพี่ประเดชความในใจจากเขา เออแล้วได้ใช้ภาษาอีสานตลอดทั้งเรื่องเลยไหม
ใช้ทางเรื่องเลยครับก็
ว่าวได้บอแฟรงค์
ก็ได้ครับผม
ว่าวได้ไหมบอ
ก็ได้ครับ
เออ
ครับผมแต่ว่าจังหามา <laughs> หัดเบาครับ ปกติผมเป็นคนเลย ผมเป็นคนเลยแล้วแบบว่าภาษาเลยมันก็จะต่างจากภาษาอีสานปกติใช่ไหม
อ่ะลองลองลองว่าวแน่ว่าฝากหนังเขาแน่
คน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขนครับ ผมแฟงเดอร์มาจากจังหวัดเลยครับผม อ่า
เออ
พักนั่งเทยไทบ้านเดอะซีรีส์เด้อครับอ่า
อ่าอันนี้สำเนียงสำเนียงแบบเลย original
สำเนียงเลย ครับผม
สุดๆทันแนวอ่า
ฮันแนวครับฮันแนวแมนครับแมนครับผมครับเบาไล่แล้วครับคันเบาไป
อ่าอ่ะพูดคุยกับคนที่รับบทเป็นพ่อของคุณหน่อยสินะฮะบรมครูแห่งวงการอ๋อพ่อพีทพ่อพีท จะสลับพ่อ ก่อนจะพบพี่พีทคุยกับคุณพ่อก่อนได้ไหมคุยกับคุณพ่อก่อนอ้าวเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อวีรพงษ์หน่อยครับ นี่คือผู้นำทีมงานศิลปินภูไทยนะครับ บรมครูของหมอลำเลย พ่อครับ มารับบทบาทครับเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ เดอะซีรีส์โอเค
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคณะผู้ที่ร่วมสร้างเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับและทีมงานผู้สร้างนะครับทีมงานที่ทำงาน แล้วก็นักแสดงที่ให้ความต้อนรับต้อนรับพ่อวีนะครับอบอุ่นมากนะครับ ต้องขอบคุณคุณต้องนะครับที่ประสานพ่อวีไปนะครับ รู้สึกว่าตกใจแล้วก็ดีใจว่าเราจะได้เป็นดาราแล้วเถอะครับคิดแล้วเฮ้ยโอ้กูจะได้เป็นดารานางเอกเคยถ่ายทำเรื่องค่ายพ่อในนี่คือเรื่องที่สองการรับบทเป็นพ่อครับพ่อพระเอกนะครับ ซึ่งนะครับจากใจพ่อเลยว่าคิดหนัก พอพอดูบทแล้วก็คิดหนักว่ากลัว กลัวเพราะไม่ชอบกระเทย เป็นพ่อที่ไม่ชอบกระเทย กลัวทัวร์ลง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน เรื่องนี้ทีเด็ดฮาและลึกซึ้งหลายๆรสหลายๆชาติ อยู่ในภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์อย่าสร้างพอวีเดอร์ครับ ขอบคุณครับ
เป็นการ spoil บทไว้เล็ก ๆ เลยว่าอย่าสร้างพอวีเดอร์แอบแล้วอ่ะท่านต่อไปผู้รับบทเป็นลูก เชิญด้านหน้าครับ คุณพีทพามานา จากอินฟูสายแสดงร้อยบทบาทวันนี้สู่นักแสดงภาพยนตร์อย่างเป็นทางการหูซึกในแน่พี่พีท
ก็ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นตลอดเลยเวลาแบบว่ามาถึกแสงไฟ
มันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นที่พ่อวีบอกว่าเล่นเป็นพ่อพระเอกซึ่งคือพี่
เพราะ ใช่ก็ก็พี่พาพ่อสลวนพี่เรียกผิดนะจริงๆพี่ต้องเรียกว่าเป็นพ่อนางเอก
<laughs>
ใช
เอ่อ
ตื่นเต้นตลอดเลยเวลาแบบว่ามามาพ้อคนเพราะว่าเวลาเขาอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยเขาอยู่ผู้เดียวเด้อยู่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ผู้เดียวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีแบบมีอายมีเอื่อยเนี่ยแต่ว่าสองสามคนเนี่ยเสียนะบ่ได้หลายป่านนี้พอเขามาพอแบบว่ามาเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแต่เป็นการตื่นเต้นที่ดีเป็นพลังงานที่ดีเห็นไหมเขาโบกมือให้สวัสดี
เออ แสดงแบบว่ายังเป็นทางการเทือแรกเลยบอกพี่พี
แมนฮะ
ต่างต่างจากไหนแน่ครับ เวลาเขาเขาเล่นใน TikTok ได้อย่างของเขากับการแสดงแบบที่มีผู้กำกับแบบนี้
ต่างมากต่างมากเพราะว่าเวลาที่พีททำคลิปอะมันทำคนเดียว
ครับ
แล้วก็เอ่อ process การทำงานมันไม่หลายคน
ครับ
สองสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมพีทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเวลาที่มาถ่ายหนังอะเวลาถ่ายหนังอะเพื่อนให้เว่าภาษาอีสานหรือว่าภาษากลางเว่าอิหยังก็ได้ดอกเนาะ
ผสมได้เลย
เออเวลาถ่ายหนังอะมันถ่ายหลายคนกองเวลาเหตุงานมันเหตุหลายคนมันก็เลยเป็นการปรับตัวมันมันต้องปรับตัวสำหรับพีทมันต้องปรับตัวเอาเพิ่นคือบ่ฟังเฮาเพิ่นคือเว้าโสกันอยู่ไปเว้าเนี่ย
เอาอีมาม่วงนี้ให้ฉันเนี่ย
สองคนนั่น ย่าเนี่ยมันมักโศกัน
ไม่เรียนเดี๋ยวแย่พิธีกรมักไม่หยอฉัน
เออ
ในขณะที่คนอื่นสัมภาษณ์แล้วมันก็จะพูด ต่อยต่อยต่อยหลังเขา แพ้เสียงในหัวมาก
แพ้เสียงในหัวบอก
ได้อย่าหาเลย
เชิญเชิญคุณพีทต่อ
ก็ต้องปรับโตฮะเป็นการปรับโตเป็นอย่างที่ท้าทายกับการเฮ็ดงานแล้วก็เป็นการรับบทบาทนักแสดงหลักเป็นเรื่องแรกนะ ตื่นเต้นเลยล่ะ
ตื่นเต้นหลายๆเนาะฝากแฟนๆติดตามเลยสิ
ก็ฝากนะฮะฝากภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะฮะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น นักแสดงฮะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและก็ทีมงานทุกคนตั้งใจแห่งที่อยากจะนำเสนอภาพยนตร์เรื่องนี้ให้สู่สายตาทุกคน คิดว่าสิเป็นอย่างใหม่ๆนะฮะที่ทุกคนจะได้เห็น หลายคนอาจจะคิดว่ากระเทยนี่มีแต่หัวเราะไร้สาระเอิกอากแอวแต่ผู้ชายอยากมีแต่ผัวที่จริงมันเป็นเรื่องจริงอะล่ะแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าอาจจะ
เออจริงๆก็จังสั้นน่ะล่ะ
แม้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งเบิร์ดจังซี่นะมันก็จะมีอีกหลายๆมิติที่ภาพยนตร์เรื่องนี้สิเหตุให้ทุกคนได้เข้าใจชีวิตของ แอล จี ที วี
แอล จี บีที
ไทบ้าน หลายขึ้นและก็เข้าใจคนแบบพวกเฮาหลายขึ้นฝากนำกันแล้วกันนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความม่วนซื่นความสุขความอบอุ่นความเศร้าอาจจะมีบ่บ่ฮู้เข้าไปเบิ่งนำกันฮะฝากนำกันแล้วกันทุกโรงภาพยนตร์สิบสองสิงหานี้จ้ะ
โอเค ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับพี่พีทด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงคิวของเธอ ออกมาด้านหน้า มาม่วง หลังจากที่สัมภาษณ์ใครมาม่วงก็พูดหมดเลย
แม่นั่นแหละยกหนูแล้วมักเหาะสวงฉันเด้อแย่อันนี้สัวสวัสดีค่ะมาม่วงนะคะ เอาอีกเอาอีก
เอาอีกบอก
เออ
บอกมูเธอกินเนี่ยเธอเนี่ยไม่เสียหนาเลยเธอบอกบอก
ไอเสื้อแดงเทิงๆกินเนี่ยจ้า
<laughs> บอก
จ้า
เพื่อนๆมา support เยอะมาก
ใช่วันนี้ด้อมมาม่วงก็มานะคะ
วันนี้ อ่า
ด้อมมาม่วงก็มา มาใช่
เป็นด้อมเหรอ
ใช่มีด้อมประมาณสามพันคนเองใช่
มีด้อม <laughs> เลิศเนาะเป็นยังไงแน่เดี๋ยวมาเป็นตัวละครเซอร์ไพรส์รับบทในการแสดงเทื่อนี่
หนูรู้สึกว่าบทนี้มันบ่ยากเลยเพราะว่าอย่างพี่
เลย
<laughs> คุณ
เจ้าเรียนเป็นไก่ดิมันก็ไม่ยาก
แมนให้เพิ่นมาเกลือบ่แมนนะคะหนูเล่นเป็นตัวเจ้าของ อยู่ในเรื่องนี้ทุกคนต้องจำไว้เลยว่าหนูเล่นเป็นตัวเจ้าของหนูเลยบ่ยากเพราะว่าอย่างผู้กำกับเพิ่นบอกว่ามึงอยากเล่นอย่างมึงเล่นโลด
มันมีด้วยเหรอแบบนี้
เอ้าถามแม่ผลิตได้
ไม่เราถามผู้กำกับระดับพันล้านไหมให้นั่งอยู่ด้านหน้าต้องเตมันมีแบบนี้ด้วยเหรอการที่แบบว่าเล่นเล่นไปเลยสิบอก
อุ๊ย ได้ใช่ไหมคะสัปเหร่อสองหนูสามารถเป็นทาสห้างได้นะคะ
เล่นเป็นทาสได้
ได้หนูเล่นเป็นทาสได้เด้อไอ้ายเอาไปได้เด้อเออนั่นแหละค่ะก็สนุกดีค่ะเล่นเป็นตัวเองมันก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เล่นเป็นเป้าได้ อ๋อ
มันก็แผ่แวะแต่หนูอยากให้ทุกคนจำคนคนหนึ่งไว้
ว่า
น้องออนมานี่ลูก นี่
<laughs>
น้องออนเป็นลูกสาวสุดที่รักของหนู
ในเรื่อง
ในเรื่องด้วย อยากให้ทุกคนจำคนนี้ไว้นะคะ แนะนำตัวไป
โอ้ยเขาเปิดโตกันเว้ย
อืมนะคะ โอเคนะคะอารกุลเอาแม่บางปนกรมกรมขึ้นเนี่ย เกากลางนะคะ
เอากลางแม่ยากอย่าเฝ้าอีหล่า
นะคะ สวัสดีสุขุสุขคนเด้อค่ะน้องออนค่ะ
เออ อ่า
รับบทเป็นผาย
รับบทเป็นเจ้าของค่ะ เป็นอีออนคือกันกับแม่แม่มาม่วง
เออ เป็นน้องอ่อนนะคะ เป็นลูกสาวในแก่งอยากให้ทุกคนจำคนนี้ไว้เลยบอกเลยว่า จึงแหงค่ะ
สุดๆอีหลีค่ะ
เออ
งามที่สุดในเรื่อง
เหมือน เหมือนคู่ยูริเนาะอยู่ด้วยกัน
ใช่
น่ารักดีหลิงออมเนี่ย
หลิงออม ใช่หลิงออมค่ะ
หลิงออม
ใช่หลิงออม ออมบักฮอย ออมกระปู
เออ
อ่า
แมน
เพราะอะไรนะคะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ แฟนพี่ใหม่ปะน่ะ
เอ้ยอย่าแซวเพื่อนอ่ะมามามาสองหนุ่มเราให้แนะนำตัวก่อนก่อนหน่อยอีกครั้งหนึ่งอ่ะทั้งสองคนเลยสองคนเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับผมเฟิร์สธนดลครับรับบทเป็นมืดครับผม
ครับอ่าผมตีภัครพงศ์ครับ รับบทเป็นตีครับ ผู้กำกับก็บอกว่าเล่นเป็นเจ้าของคือกันครับ
เออแสดงว่าเรื่องนี้มีทั้งคู่ยูริมีทั้งคู่วายเนี่ยมีหมดเลยชั้นดาวเอออ่ะเดี๋ยวรอติดตามเนาะทั้งสองท่านด้วย
แม่นครับก็ฝากอ่าทุกคนติดตามเรื่องเทยไทบ้านเป็นการถ่ายทอดชีวิตของกระเทยของที่
มวนไปเรื่อยๆแหละบ่มีปัญหา
อ่า แมน แมนครับมวนแน่นอนเพราะว่าขนาดอยู่ในกล่องถ่ายผมก็มวนซูมือผู้กำกับพาถ่ายเสาผมก็มวนคือเก่า
โอเคฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากน้ำเลยนะครับ
สุดท้ายผู้กำกับของเราหน่อยในเซตนี้เลย
สวัสดีค่ะ
ผู้กำกับของเราพี่พเดช
ค่ะชื่อพระเดชค่ะ
พี่พเดชค่ะพี่พเดชนะคะพี่พเดชพี่พเดชปกติแล้วกำกับซีรีส์มาหลายเรื่องมากฝากผลงานดังๆทั้งนั้นเลยนี่คือครั้งแรกไหมกับการกำกับภาพยนตร์ครับ
ก็คือเป็นเอ่อภาพยนตร์ที่แบบจริงจังมากๆครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกพี่
อ่า ก็จริงๆดีใจนะดีใจมากๆวันนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆแล้วแบบว่าตื่น
ตื่นเต้นกับชุด
ไม่ตื่นเต้นกับคนจะได้ดูหนังเรานี่แหละไอชุดก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพิ่งฝึกเดินส้นสูงเมื่อกี้ก็จะล้มเมื่อกี้
เออ support อยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างดีกว่า
ก็
เชิญชวน
นะอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูหนังเรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับเพราะว่า เป็นหนังกระเทยที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของกระเทยในอีกแง่มุมหนึ่งเนาะว่าชีวิตกระเทยจริง ๆ หลังความตลกเฮฮาของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไง เราดูได้ในเรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ
อ่ะเรามา
ฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะ
เรามารู้จักกับกระเทยในหลาย ๆ มุมมองว่าจริง ๆ แล้วถ่ายทอดวิถีชีวิตเขาเลยนะพี่เนาะว่าสนุกส่นานเบื้องหลังบางคนบอกว่ากระเทยคือเพศที่สร้างสรรค์อุ้ยเห็นกระเทยแล้วตลก
ใช
จริง ๆ แล้วมันตลกอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่จริงๆจริงๆอ่าความตลกความอะไรของกระเทยอ่ะยังมีอยู่ในหนังนะฮะแต่เราเล่าลึกลงไปอีกว่าอ่าชีวิตแต่ละคนเป็นยังไง
ต้อง ครับ อ่า
อ่าชีวิตแต่ละคนก็เจอกับอะไรบ้างในเรื่องนี้นะฮะมันคือการเล่าเอ่อชีวิตกระเทยจริงจังในในท่าทีที่จริงจัง
อ่าพร้อมกับภารกิจของเขาที่มีร่วมกันด้วย
ถูกมันจะมีมีความฝันใช่ความฝันร่วมกันใช่ก็ไปติดตามว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ก็รอไปติดตามดู ไปรอติดตามเออ ความถูกมันแลนหัน ความฝันมันแลนซาเข้าว่าจังสันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเข้าไปติดตามเบิงพร้อมกัน และนี่คือกลุ่มนักแสดงเทยไทบ้านเดอะซีรีส์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญลงด้านหน้าได้เลยนะฮะบันทึกภาพก่อนหนึ่งช็อตขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับอาเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายนะฮะ เชิญเลย เพราะว่าหลายคนก็ต้องลงไปเติมหน้าแล้วล่ะบอยาบอยาได้อีกสามงานมาห่วง นี่คือคุณอัตพลณบางช้างผู้บริหารจาก True Vision Now ครับ วันนี้ให้เกียรติร่วมนะครับในรอบปฐมทัศน์กับเรานะครับ ต้องขอบพระคุณสำหรับ True Vision Now นะครับรวมไปถึง Movie Partner ด้วยนะครับและขอเรียนเชิญเพิ่มเติมบนเวทีครับ ผู้บริหารจากไทยบ้านสตูดิโอ คุณสุรศักดิ์ป้องสอน และคุณชัยพลนามวงศ์ครับเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยครับเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อได้จัดสักครู่เดียวนะครับแล้วก็ฝากเพลงประกอบภาพยนตร์ไปด้วยนะ เคยอาจจะเคยได้ยินแล้วสำหรับเพลงนี้ แต่นี่คือเวอร์ชั่นที่นำมา arrange ใหม่แล้วก็เพราะสนุกมาก และก็ได้สุดยอดศิลปินอย่างบิวจิตรฉรียามาถ่ายถ่ายถ่ายทำด้วย สักครู่เดียวนะครับสักครู่เดียว ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของไทยบ้านนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องไทยบ้านเดอะซีรีส์ความทุกข์มันแลนหันความฝันมันแลนซา อย่าไปคิดมันหลายนะ มาผีมามวนพี่น้อง สิบสอง สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆไทยบ้าน ใครที่เป็นแฟนๆของนักแสดง อย่าลืมอุดหนุนหนังไทยคุณภาพนะครับ จากค่ายไทยบ้าน รับรองว่าทุกท่านไม่ผิดหวังนะครับ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกันแน่นอน ภาพยนตร์ที่ สี่ ดูบัตรในมือของท่านให้ดีนะครับ และก็ไปเจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับ อย่าลืมโพสต์ภาพติดแฮชแท็กเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ เพื่ออย่างที่เฮียโต้งบอกปากต่อปากสำคัญนะ เชิญชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆครับ ให้กำลังใจคนทำหนัง เพราะว่าค่ายไทบ้านจะได้มีผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้แฟนๆได้ชมกันตลอดไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ